สวัสดีครับ ผมชื่อหนึ่ง บ้านผมอยู่แถวศรีนครินทร์ ตอนเนี้ย ผมเล่น XSHOT มาได้เดือนหนึ่งละ แต่สิ่งที่ผมได้รับก็คือ ผมโดนด่า
เออ ปัญญาอ่อนชิบหาย
เฮ้ยเกมนี้แม่งเด็กเล่นว่ะ
ผมทะเลาะกับเด็กเกรียน เงินผมหมด ผมเบื่อความพ่ายแพ้
ตันนะตันแล้วนัดเฮียพีเดแล้วอ่ะ
ผมเกลียด XSHOT
เป็นไร เราหญิงไงแม่จ๋าจำได้ไหม
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเบื่อเกม XSHOT แบบโดนเด็กด่า นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
ไปเล่นกับเราดีกว่าเดี๋ยวเราพาเล่นมันก็มีมุมสนุกนะเดี๋ยวเราพาเล่นปะเดี๋ยวเราเลี้ยงเองปะ
หรอ
ปะ
โอ้โห เนี่ยไปไหนมาเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ยเนี่ยติดงอมแงมเลยเล่นเกมช็อต เอ้ย เป็นไปเนี่ยโอ้โหเขาเล่นกันอย่างนี้เลยมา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 เรียกมาถ่ายรูป
สูงไปเลย
ลงเลยอ่ะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายซ้ายเออ
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ผมว่านะ ผมได้อะไรหลาย ๆ อย่าง มากกว่าความสนุก ผมก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันคือความสุขจริง ๆ หรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ ผมลืมไปแล้ว ว่าผมเคยเกลียด XSHOT
ฝนตกแล้วว่า
อะไรว่ากลับก่อนนะ
เอากลับมาเหรอเพื่อน
เจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันโชคดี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 เว้ย กลับบ้านดีนะ
เออ
วันนี้ก็รู้สึก สนุกนะ เพราะเพิ่งรู้ว่าไอ้ XSHOT นี่แม่งมีหลายโหมดมากเลย
XSHOT มันก็ไม่ได้มีแง่ลบเสมอไปหรอกแหม หญิงว่าที่นี่ก็สวยดีนะ
แต่ก็สวยไม่ได้เท่าหญิงหรอกจริงไหม
เอาติดไปเนี่ย
หญิง เราว่าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในไหม
เว้ยไอ้บ้า
สวัสดีครับก็ทีแรกผมว่าผมก็เกลียดเกม XSHOT นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอผมเล่นไปมันก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างบางทีเกม XSHOT ของเรานะครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปอย่างที่คนอื่นคิดกันนะครับผมแล้วคนอื่นมีอะไรจะแนะนำอีกป่ะครับ
ไม่มีฮะ
มีอะไรไหมครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยครับผม
ในใจเลย
อยากรู้ต้องลองค่ะ XSHOT
อ่าบ๊ายบายเจอกันใหม่
เล่นกันเยอะๆนะครับ